ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน วางดับหยุดดับความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราวถึงเราดับไม่ได้ละไม่ได้เราก็พยายามหยุดเอาไว้ นั่งตามสบายวางกายให้สบายฟังไปด้วย แล้วก็ลองน้อมสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆก็จะหยุดไปความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราก็จะชัดเจน อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นของทุกคนเลยทีเดียว เราต้องพยายามสร้างความรู้ตัว ในภาษาธรรมะเขาเรียกว่าเจริญสติ ความรู้สึกตัวรับรู้ รู้การสัมผัสของลมหายใจเข้าหายใจออกเขาเรียกว่ารู้อยู่ปัจจุบัน คือทุกขณะลมหายใจเข้าออกเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการ สร้างความรู้ตัวทั้งที่ใจก็เป็นบุญปรารถนาที่จะอยากได้บุญอยากรู้ธรรมอยากเห็นธรรม ความปรารถนาที่เกิดจากตัวใจนั้นการเกิดของใจ ก็เลยปิดกั้นตัวของเขาเองเอาไว้เสีย เขาก่อตัวเขาเกิด เขาเกิด เกิดแล้วก็ยังไม่พอ ยังมีความคิดที่มาแทรกเข้ามาปรุงแต่งใจหรือว่าความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิด ในภาษาธรรม ชื่อภาษาสมมุติเขาเรียกว่าขันธ์ห้า ความคิดที่ผุดขึ้นมาตัวใจเคลื่อนเข้าไปรวม จนเป็นสิ่งเดียวกันแนบแน่นแล้วก็ไปด้วยกันนั่นแหละความหลง ทำให้เกิดอัตตาตัวตน หลงความคิดหลงอารมณ์ไม่รอบรู้ในกองสังขาร แม้แต่ตัวใจก็ยังมีความทะเยอทะยานอยากได้บุญอยากรู้ธรรมอยากนู่นอยากนี่ แล้วก็ความโลภความยินดียินร้ายเข้ามา ผสมลงสารพัดอย่าง เรามาสร้างความรู้ตัวเข้าไป รู้ให้เท่าทันรู้ไม่เท่าทันเราก็รู้จักระงับยับยั้งเอาไว้ ช่วงใหม่ๆเขาเรียกว่าการฝืนเพราะว่าจิตของทุกคนนั้นหลงมานานหลงเกิดมานาน ชอบคิดชอบเที่ยว ไปใน ที่ต่างๆไปในรูปไปในรสไปในกลิ่นไปในเสียง ไปในที่ต่างๆเราถึงได้มาสร้างความรู้ตัวเน้นลงอยู่ที่กายไปควบคุมใจควบคุมจิต ใหม่ๆก็อึดอัด ความอึดอัดจนถึงที่สิ้นสุดนั่นแหละจนแยกได้คลายได้นะถึงจะถึงความโล่งโปร่ง ถึงจะเรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงเปิดทางให้ รู้แจ้งเห็นจริงรู้ลักษณะของใจรู้ฐานของใจ รู้การแยกการคลายอันนี้เพียงแค่เริ่มต้น ในการเข้าสู่วิปัสสนา แล้วก็ตามดูความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่เลยให้รู้ตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ ส่วนใจของเราก็ว่างรับรู้อยู่ เขาเรียกว่ารู้อนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าเป็นเรื่องอะไรที่เขาเกิด ยิ่งฝึกไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะยิ่งเห็นเยอะเท่าไหร่ยิ่งทำความเข้าใจกิเลสหยาบกิเลสละเอียด พวกมลทินต่างๆพวกนิวรณ์ธรรมต่างๆขณะนี้ใจของเรามีความกำหนัดยินดีในเรื่องของราคะ มีความกำหนัดยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงเราก็พยายามหัด รู้จักรู้พิจารณารู้จักดับรู้จักละ ใจของเราอคติเพ่งโทษคนโน้นเพ่งโทษคนนี้ คนโน้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้ คนนั้นว่าเราอย่างนั้นคนนั้นว่าเราอย่างนี้ สารพัดอย่างมลทินต่างๆก็ยิ่งผุดขึ้นมาให้เห็น ยิ่งขุดค้นไปเท่าไหร่ยิ่งเห็นเยอะ ถ้าเราไม่ได้เจริญสติเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปหาเหตุหาผลเหมือนกับไม่มี ยิ่งเจริญสติเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งขุดค้นไปยิ่งเห็นเยอะ ลักษณะของใจที่ดิ้นรนเป็นอย่างไรลักษณะของใจที่ปกติลักษณะของใจที่ปราศจากกิเลส ลักษณะของใจที่คลายออกจากความคิดออกจากอารมณ์ อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนามกิเลสเกิดขึ้นที่กาย ใจของเราปรุงแต่งร่วมหรือไม่หรือว่าเกิดกิเลสเกิดขึ้นที่ใจ หรือว่าเหตุจากภายนอกมาทำให้เกิดหรือว่าเกิดขึ้นจากภายในเป็น ทุกเรื่องที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้าในกายของเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเป็นเรื่องสำคัญของทุกคน ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของคนใดคนหนึ่งเราอย่ายกกายของเราอย่ายกใจของเราให้ ไป เป็นภาระให้คนอื่น แม้แต่กายของเราก็เป็นภาระให้กับตัวเราเราก็ต้องพยายามแก้ไขตัวเรา จัดระบบระเบียบของความคิดของอารมณ์ของความเป็นอยู่ให้อยู่ดีมีความสุข มีความรับผิดชอบมีความเสียสละมีความอดทน มองโลกในทางที่ดี แนวทางมีอยู่แล้วธรรมะของพระพุทธองค์นั้นมีอยู่แล้ว ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผยหลักของอริยสัจเป็นอย่างไรจิตที่ส่งออกไปภายนอกเป็นอย่างไร จิตที่ไม่เกิดเป็นยังไง การไปการมาของจิตการไม่ไปการไม่มาของจิตเพียงแค่ความอยากกับไม่อยาก กับความเป็นกลาง การคลายการแยกรูปแยกนามการละกิเลสหยาบกิเลสละเอียด จนเข้าสู่วิปัสสนา การทำความเข้าใจเขาจะเป็น ช่วงๆของเขาอยู่ถ้ากำลังสติกำลังมหาปัญญากำลังสติของเราต่อเนื่อง ให้เป็นลูกโซ่เหมือนกับการขึ้นบันได จนถึงตัวเรือน การเข้าถึงตัวใจของเราทีนี้เราจะละกิเลสออกจากใจของเราได้หมดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา การแสวงหาธรรมถ้าหานอกกายไม่เจอ ถ้าจิตยังดิ้นรนแสวงหาอยู่มันก็ปกปิดตัวของเขาเองเอาไว้เพียงแค่การเกิดเขาก็ ปิดบังอำพรางตัวของเขาเราดับความเกิดส่วนมากมีแต่ส่งเสริมแต่ยินดียินร้ายหรือว่าส่งเสริม อาจจะถูกต้องอยู่ระดับของสมมุติแต่ในหลักของธรรมของความเป็นจริงแล้ว เราต้องคลายใจออกจากความคิดดับความเกิดของใจตามดูขันธ์ห้าละขันธ์ห้า เหลือตั้งแต่สติปัญญาไปใช้ล้วนๆผิดถูกชั่วดีไงสติปัญญาไปแก้ไขอยู่กับสมมุติไม่ให้สมมุติเข้าครอบงำเราจะทิ้งสมมุติก็ต่อเมื่อหมดลมหายใจนั่นแหละเพราะว่ากายของเราเป็นก้อนสมมุติแต่ก็พยายามน้อมกายน้อมใจของเราเข้ามาให้อยู่ในกองบุญอยู่ในกองกุศล คิดดีทำดี การกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์ เพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็พยายามอย่างสมมุติของเราให้บริบูรณ์ถึงจะมีไม่มากเราพยายามอย่างสมมุติของเราให้อยู่ใน ความบริบูรณ์ไม่ให้ลำบาก ก็จะส่งผลถึงตัวใจ หลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องค้นคว้าที่จะต้องศึกษา เราพยายามทำไปเรื่อยๆไม่ถึงวันนี้ก็ต้องถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ต้องถึงมะรืนนี้ อย่าไปมองข้ามในบุญในอานิสงส์ ในการสร้างคุณงามความดีแม้แต่เพียงเล็กๆน้อยๆสักวันหนึ่งก็คงจะเต็มก็ต้องพยายามกันนะเอานี้ก็จะเริ่มทำไปตัวนี้พากันไปพร้อมๆกันพากันไปสร้างทานต่อนะ